ในหลวงเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสังฆราชวัดบวรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร้อยแปดเกจิอาจารย์ทั่วประเทศแฮนดิแคปไม่ถึง ไม่ได้มาปลุกเสก
ท่านเรวัตเนี่ยได้กล่าวถึงพิธีนั่งปกอธิษฐานจิตพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษซึ่งเป็นพระที่จัดสร้างขึ้นมาเพื่อฉลองกึ่งพุทธกาลในปี สองพันห้าร้อย คือเรารู้ในมุมกว้างอยู่แล้วว่าเกจิอาจารย์ที่ร่วมนั่งปกในครั้งนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด รูปจากทั่วประเทศเลยนะ คือยอดเกจิที่ทรงภูมิทั้งสิ้น และเกจิหนึ่งในสามรูปของจังหวัดเพชรบุรีที่ได้รับการอาราธนาไปนั่งปกในครั้งนี้ก็คือหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง หลวงพ่อทองสุขอินทโชโตเนี่ยเป็นพระจังหวัดเพชรบุรีที่ท่านมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางของคนในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ จริงๆก็ทั่วประเทศเลยน้อยมากที่คนสะสมพระเครื่องหรือเครื่องรางเนี่ยจะไม่รู้จักท่านนะโดยเฉพาะ วัตถุมงคลที่มากด้วยพุทธคุณแล้วก็ประสบการณ์เนี่ย เยอะมากๆท่านจะมีชื่อเสียงการสักยันต์แล้วก็ลงลงกระหม่อมทำให้คนเดินทางมาที่วัดตโนดหลวงเยอะแยะมากมายในยุคนั้นกุฏิท่านเนี่ยจะแน่นเลยนะไม่มีว่างเลยนะทุกๆวันนะไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์คนใหญ่คนโตระดับประเทศยังเลื่อมใสและถวายตัวเป็นศิษย์ท่านคือพวกที่แบบว่าชอบการสักยันต์น่ะรักการสักยันต์แล้วก็ชอบลงกระหม่อม ก็จะให้หลวงพ่อท่านลงกระหม่อมให้ยกตัวอย่างดังๆเลยก็พลเอกพญาพหล แล้วก็จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยก็ลูกศิษย์ท่านท่านเป็นเกจิดังในช่วงสงครามอินโดจีนได้รับนิมนต์เป็นหนึ่งในร้อยแปดพระเกจิที่ปลุกเสกพระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยคือพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษและยังนั่งปก พระพุทธชินราชที่สมาคม พุทธศาสนิกชนแห่งประเทศไทยเนี่ยจัดสร้างเลยนะก็เสกในปี สองพันห้าร้อย นั่นแหละแล้วก็ท่านก็มรณภาพปีนั้นปีเดียวกันเลยเสกพระยี่สิบห้าเสร็จเสกพระพุทธชินราชเสร็จ ท่านก็มรณภาพในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย พอดี สิริอายุท่าน แปดสิบ ปี